จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสองสอง แต่แอดมินยังไม่จบครับ กับคู่นี้ที่เรากำลังจะพูดถึงเป็นคู่เอกนำรายการศึกระหว่างยอดมวยสามพศพันธ์พยัคฆ์จิตเมืองนนท์วัดความแรงกับอัสซาดุลา อีมานกาซาลีเอฟ ชื่ออ่านยากชิบหาย จอมบูฟอร์มสดวัย ยี่สิบสอง ปีจากรัสเซียในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ช่วงต้นเกมพันธ์พยัคฆ์มาแบบระวังตัว มีจังหวะเข้าทำจังหวะถอย รูปเกมวันนี้ก็มาแบบรัดกุมเลยอาจจะดูเก่งๆไปนิดนึงครับ แต่ก็อย่างว่าต่อยกับรัสเซียต้องระวังตัวเป็นพิเศษ จนเกมดำเนินไปถึงช่วงท้ายยกที่หนึ่ง ปรากฏว่าเกมจบลงแบบช็อกแฟนมวยเจ้าถิ่น เมื่ออัสซาดุลา เตะก้านคอเต็มแรงใส่พันธ์พยัคฆ์หลับคาเชือกไปเลย ปิดเกมไวไปในนาทีที่สอง ของยกแรก ทำสถิติชนะติดต่อกัน หก ไฟต์รับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทก้อนที่ ห้า พร้อมกับคว้าสัญญานักกีฬาวันมูลค่า สามล้านสองแสน บาท เป็นคนที่ สามสิบเอ็ด จากเวทีวันลุมพินี